นะทุกคน คือ สายแล้วยังเกี่ยว เอา สายแล้วยังไอ้นี่ ทุกคนดู คือสายแล้วยังมาหมูเด้งหมูเด้งไม่เข้าใจ
อ้าวรองเท้าหนูหายไปไหนอะ
สีขาวเหรอ
ใช่
เอาดูดีๆ มันจะไปอยู่ไหนอะ
ออกก็ว่าอยู่
ถึงไหมหยิบไหมแม่หยิบให้ อุ้ย ไม่ดำปีไงนะอ๋อ
หนูว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างในสัก
ไหนดูสิ ดีๆโอ้ยุงเหรอนี่ยุงออกจากรองเท้าเหรอเมื่อกี้ลูก ใช่ไหม
ไม่ได้สังเกต
ต้องเคาะสองข้างด้วยนะ เคาะสองข้างด้วยครับ ทำไมยุงมันลอยขึ้นมาเต็มหน้าหมามีเลยอะ ไหน ใช่ต้องเคาะ
หนูว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่มีขี้
ไม่เห็นมีอะไรเลย สรุปแล้วไม่มีอะไรเลย
โอเค รอไปนะ
ไป รองเท้าแม่อยู่ไหน แบบว่าต้องสำรวจก่อนค่ะทุกคน ต้องไปเปิดประตู สภาพ เนี่ยเช้าๆล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปส่งกัน ทาครีมแป้งไม่ต้องทา อ้าวปิดดีแล้วเหรอ
ปิดแล้วแต่แค่มันไม่
ไปเปิดประตูหน้าบ้าน ยุง โอ้ข้างหน้าแบบ เดี๋ยวพี่ทีไปล้างมือก่อน ก็มีหมอกค่ะทุกคน นั่นแหละ สังเกตหมอก ทุกเช้าดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กระจกเป็นหมอกแล้วจะมีคนเขียนอะไรไหมนะ นี่นี่ มาแล้ว เพราะว่าวันก่อนนานละ เขาเคยมาเขียน แล้วเราก็เลยลืมดูเงยหน้าขึ้นแล้วก็มือปัดที่น้ำฝนเนี่ยค่ะ เขาจะเขียนอะไรเขาอะ <laughs> ยัง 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 <laughs> ยังอีก <laughs> ไปแล้ว ไปล้างมือ เด้อ <laughs> มาละ เดี๋ยวจะให้ดู
ยังไม่หกอยู่ หกยังไง มันเป็นยังไง มีคอเหนียงด้วย
นี่ไง นี่ไงผลงานพี่ดี
มีคอเหนียงด้ว
กระจก
ย ไง
นี่ไง นี่ไงกระจกพี่ดี นี่ไง พี่ดีกระจกอยู่ตรงนี้ลูก ดูนั่นเลย แล้วก็ดูผลงานตัวเอง
ดูน่ารักมากเลย
ไปเลย ไปเรียนกันละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เฮโปค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย